ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ มาพบกับรายการ Ghost Hunter Channel นะฮะ ก็ Ghost Hunter Channel นี้ก็ ผมก็ไปโดนลิขสิทธิ์มานะฮะ ก็ เขาก็บอกว่าผมอัพคลิปที่มากกว่า สิบแปด มากกว่า สิบห้า นาทีไม่ได้แล้วค่ะ ผมต้องไปสร้างใหม่นะฮะ สร้างใหม่คือตัวนี้นะฮะ Ghost Channel วงเล็บไทยด้วยนะฮะ แล้วคลิปนี้ผมก็จะลงที่ Ghost Hunter Channel นะฮะ เป็นคลิปสุดท้ายไว้อะไรนะฮะ ก็นะฮะ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย ถ้าไมค์ไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ Ghost Hunter เนี่ยฮะ ใครจะแอดก็แอดกันมาได้ฮะ Ghost Hunter ผมก็มีช่องลงเรื่อยๆนะฮะ มีมีเกมลงเรื่อยๆนะ ที่ผมก็ไปสมัครมาใหม่ๆเลยนะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็นะ ก็ไว้อะไรคลิป เป็นคลิปสุดท้ายอ่ะ คลิปสุดท้ายสำหรับ Ghost Hunter Channel ของผมก็จะเป็น Ghost Channel ละ วงเล็บไทยด้วยนะ อย่าลืมนะ มากด Subscribe ให้ผมด้วยล่ะ นะ ไม่กดไม่เป็นไรขอให้วิวดูเยอะก็ ก็พอแล้ว กดไลค์เป็นกำลังใจให้บ้างก็ดีนะ กด Subscribe เป็นกำลังใจบ้างก็ดีเหมือนกัน ถ้า อ่ะ ผมพูดตรงๆเลยอ่ะ ถ้ามีคนกด Subscribe สิบคนเดี๋ยวผมจะสอนทำ intro ของผมให้เลยอ่ะ มันเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมาก นั่นคือโปรแกรม Camtasia คุณต้องไปโหลดมาก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปที่ผมสอนเนี่ย ผมจะเอาโปรแกรม Camtasia นี้ให้เลย แบบถาวรด้วย บางของบางคนนี่มันก็อาจจะเป็น สามสิบ วันไง เนาะ โอ้ยฟ้าเหี้ยนี่จะลองหาห้อง ก็ระวังตัวด้วยนะฮะ คน คนที่อยู่เชียงรายนะฮะ คนที่เชียงรายก็ระวังตัวกันด้วยนะฮะ ก็ฟ้าฝนนี่มันก็จะมาถึงวันที่สามสิบนะฮะ ถึงวันที่สามสิบนะ อ่า ก็แค่นี้แล้วฮะ ที่ผมจะมาบอกนั่นคือ Ghost Hunter Channel ได้ยุบไปแล้วนะ มีแต่ Ghost Channel นะ Ghost Channel วงเล็บไทย จบ เดี๋ยวผมก็จะไปหารูปหน้าปกมาเพิ่ม เนาะ อันนี้ก็แล้วกัน เซิร์ฟเซิร์ฟเนาะ แล้ว Skype โอ้ยทำไมถึงไม่เข้าสักทีแม่งคอม ก็ Ghost Hunter Channel นะฮะ ของผมก็ยังจะไม่เปลี่ยนฉายาผมหรอก Ghost Hunter เนี่ยแหละ ฉายาผมเองที่ผมตั้งขึ้นให้กับตัวเองนะ อ่า รู้กันไว้ก็ดีนะ นี่ก็ของ Nemo Channel นะ เนี่ย Nemo Channel แอด แอดได้ แอดได้ นะ แอดกันมาได้เลยนะครับ แล้ว Facebook นี่ก็แอดกันมาได้นะ รู้สึกว่า Facebook นี่จะแอดกันมาเยอะเหลือเกินนะฮะ ก็นะ Facebook นี่ก็แอดกันมาเยอะเหลือเกิน ไม่แอดไอสกายเลย <laughs> ก็ Far Cry สาม คลิปที่สามก็ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เอาลงไม่ได้ มันบอกว่า คลิปของคุณยาวเกิน เพราะฉะนั้นผมลบ เพราะว่าโดนลิขสิทธิ์หนึ่งดอก เราลงไม่ได้เลย ก็ นะครับ ก็ไว้อะไรคลิปสุดท้าย แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์นี่ Ghost แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ Ghost Channel ไทย เอาไว้ให้ตรงที่เอ่อ ของผมก็แล้วกัน นะ ถือว่าเป็นคลิปสุดท้ายละ โอเค ก็นะ ตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนทีมมาแล้วเป็นทีมของ A เอ เซเว่น เอ็กซ์ นะฮะ วงที่ผมชอบมากเลยวงนี้ชอบมาก ก็นะครับ ผมก็นี่ stream เออ ลืม stream นะ ผมมีอยู่สองเกมนะ คือ Ghost Recon กับนี่ No More Be Hill นะฮะ ใครอยากจะมาเล่นกันมาเล่นกับผมได้นะ แล้วก็นี่เซโลนี่ผมก็ cast ไปแล้ว แต่ว่าเอาลงไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันแม่งสิบแปดนาทีผมลืม ตัดต่อนิดหน่อย แต่ก็ช่างไม่เหอะ ตัดต่อไม่ทันละ นะฮะ ก็ Ghost Hunter Channel เหมือนกันแหละ เนี่ย Ghost Hunter Channel แต่เป็นไทยหมด นะฮะ ส่วนนี่ก็ของ Nemo นะฮะ Nemo ก็เป็น Nemo นะฮะ ของ Nemo Channel นั่นเอง เปลี่ยนเป็นไม่ยวน นะฮะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใน Ghost Channel ไทยนะฮะ คราวนี้เปลี่ยนเป็นเป็นของจริงละ เป็นของจริงละ ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ละ นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย
เธอมันสร้างภาพพูดไม่จริงเลยสักอย่าง บอกใครต่อใครว่าเธอแสนดีมากมาย ฉันเห็นและคำแต่ไม่รู้จะพูดอะไร ก็เอาเลยตามสบาย ตามใจของเธอ และฉันไม่สนใครจะมองว่าไง ยอมเป็นแบดบอย